เชิดหน้าใส่มีอีกแล้ว ฮะ ทำไมต้องดูดปากด้วย
คนมันสวยอะบอกสิ คนเขาสวยอะบอกสิ
คุณโบนันซ่าส่งมาสามร้อยดวงขอบคุณนะคะอ่ะไหนไอวารีวิวรีวิวขนมสิลูก
ไม่ใช่ที่ขนมไม่ใช่
คุณเชอร์นะคะ เอฟ ซี จากพม่าสวัสดีค่ะ
อืม
คุณอลินดานะคะ เอฟ ซี จากลาว ตอนนี้ทุกคนกำลังขำพิธีที่บอกว่ากัปตันนาฬิกาอ๋อน้องพีกัปตันนาฬิกา
น้องพีน้องพีลูก What happened ครับ
โอ้ thank you เอลิซา
มาแล้ว
ลุงเล็กเป็นหัวหน้าแก๊ง
ต้องต้องตึง ตึงตึงตึง
น้ำพริกป้าปุ๊กชื่ออะไรนะคะชื่อน้ำพริกป้าปุ๊กเลยค่ะ คุณเอิญนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
งั้นให้เต็มเปลี่ยนเป็นภาษาไทยมั้ย
พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กเปิดไม่เอาไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว พี่ปุ๊กเปิดอันที่ถูกต้องมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวไอเปิดอันที่ผิดให้ เอามาเทียบกัน
จ้า เอาแค่คนตามดีกว่าดูคนตามอ่ะ อุ้ยพัน
อ่ะเดี๋ยวให้
นี่อันนี้อันนี้อันนี้สิอันนี้นี่เรเดตินค่ะ
เลเดสตินนะคะอ่ะเซตวันแม่จ้า
นี่ถือถือสิลูก
เซตวันแม่ค่ะ
อัญญาหนูเอาตุ๊กๆเข้าปากเองเหรอ
เซตเหรอ
ฉัน มาอีกทีหนึ่งเธออันนี้นี่นี่นี่ มาเอาฮะ
ให้พี่ธีให้พี่ธีกับน้องพีกินก็ได้นะคะชอบกินสตรอเบอรี่
อ่ะ ไปไม่ใช่
อันนี้อันนี้เดี๋ยวมันมีขอขายของให้หมอมอนหน่อยอันนี้ยาบำรุงไข่ ออยเท่าคนรอบตัวออยนะมี มีสองคนแล้วที่ทานแล้วก็ไม่ต้องไปไปใช้ขั้นตอนแบบ วิทยาศาสตร์อ่ะก็คือทานยาตัวเนี้ยแล้วก็มีลูกธรรมชาติได้ ทั้งทที่มีทั้งทที่เป็นคนมีบุตรยากโอเคปะจะได้ไม่งง
อ้าวน้องพี่หายไปไหนแล้วไม่รู้หมามีหมามีหาไม่เจอแล้ว หาไม่เจอ
อุ้ย น้องพี่หาย
ไหนอยู่นี่ ไหนหรือ อ้าวหมามีหาเจอแล้ว
ทีมวันอาทิตย์พร้อมมากค่ะ คุณวันทิพันธ์นะคะ มามีไปสองวันนะ ไปทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลย แต่ว่าเด็กๆจะไปแค่วันเดียวนะคะ ป้าปุ๊กสวยขึ้นมาก
อื้อหือ
เลอเลิศอร่อยมาก คุณอรุณีขอบคุณค่ะ พี่ธีร์น้องพีร์อวยพรวันเกิดให้พี่หน่อยได้ไหมคะ พี่ดวงทิพย์อะไหน Happy Birthday พี่ดวงทิพย์ได้ไหมลูก Happy Birthday ครับพี่ดวงทิพย์เร็ว
เร็วเร็ว
น้องพี่ อุ้ยอุ้ย น้องพี่